ค่ะพี่น้อง สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นกับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ที่ได้มีแม่ๆ แฟนคลับ FC เข้ามาติติงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ได้ออกมาโพสต์นะคะ ขออภัยไปยังแฟนคลับ FC แม่ๆ นะคะ ที่เสียงของอีหล่าอาจสิบ่เต็มที่นะคะ ทางด้านน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ได้ออกมาโพสต์ของเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง เมื่อ 10 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะคะ บอกว่าเสียงไม่เต็มที่ อีหล่าขอโทษแม่ๆ ด้วยนะคะ ทางด้านน้องอ๊ะอายรีบออกมาขอโทษแฟนคลับ FC ที่เสียงของอีหล่าร้องเพลงของค่ำคืนที่ผ่านมาบ่เต็มที่ เสียงแหบเสียงไหลเป็นธรรมดาพี่น้อง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ได้มีแฟนคลับ FC นะคะ เข้ามานะคะ ทางด้านแม่ประกายดาวแฟนเพจเพิ่นก็ออกมานะคะ ควันสโมกนะคะ เข้าปากอีหล่าสำลัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ลดควันสโมกลงนะลูก นี่ทางด้านมามีตู่นะคะ เพิ่นก็ออกมาแสดงความคิดเห็น เพราะว่าควันสโมกที่บนเวทีเนี่ย บางครั้งมันก็เข้าคอ ทำให้เกิดอาการแสบคอได้พี่น้องคะ หลายคนกับบางคนก็เข้าใจนั่นแหละพี่น้อง ค่ะมี ว่าซั่นพี่น้อง สำหรับคอมเมนต์นี้ ค่ะมี ย่าก็ช่วยลุ้นให้หลานร้องให้เต็มที่ค่ะ ว่าซั่นนะคะ บอกน้องเรื่องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่าตามใจให้นั่งท้ายรถค่ะ ทั้งแดดทั้งลมอากาศเปลี่ยนแปลง มีผลต่อน้อง มีบังคับเลยค่ะ รักนะคะ ว่าซั่นพี่น้อง ขอบคุณมีที่อธิบายให้หลานนะเข้าใจนะคะ ควันสโมกมีส่วน น้องต้องงดน้ำเย็นด้วยค่ะ ไม่เห็นด้วยนะคะ ควันสโมกไม่ดีต่อสุขภาพ ว่าซั่นพี่น้อง ถ้าช่วงน้องออก ก็บอกเจ้าหน้าที่งดไม่ต้องให้มีสโมกค่ะ เพราะว่าน้องเขาแพ้ควันแพ้ฝุ่นนะคะ ในเมื่อเราเอาเสียงทำมาหากินในวันข้างหน้า หนูต้องพยายามรักษาไว้นะลูก งดน้ำแข็งน้ำเย็น จิบได้นิดๆ หน่อยๆ ไม่ใช่กินประจำ ให้กินน้ำอุ่น อุณหภูมิห้องจะดีที่สุดนะลูก แล้วอีกอย่างคือขนมที่มีโซเดียมเยอะๆ พวกอาหารรสจัดหรือขนมเล กินแล้วมันมักจะคอแห้ง แล้วหนูต้องพักผ่อนให้เยอะๆ ถ้าวันไหนมีควันสโมก เยอะๆ ก็ต้องรีบแจ้งย่านุหรือพ่อจ๋า บอกว่าเราไม่สบาย เสียงไม่ค่อยมีบ่อยๆ จนชินมันก็ไม่ได้ลูก ทั้งๆ ที่หนูกินน้ำเย็น อากาศแปรปรวน มีเวลาพักผ่อนก็ไม่พักผ่อน กินขนมที่มีโซเดียมเยอะ อะไรแบบนี้ เพราะเด็กภูมิต้านทานน้อยกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้ว หนูจะทำตามผู้ใหญ่ไม่ได้ ถ้ายังไม่ดูแลสุขภาพ ไม่ดูแลไม่ห่วงใยแก้วเสียงตนเอง วันข้างหน้า คงโทษใครไม่ได้แล้วนะคะลูก เชื่อว่าคอมเมนต์ที่แม่ๆ พ่อๆ ที่พิมพ์ไปเพราะรักถึงได้บอกได้สอน มันก็จะมี พูดบนเวทีเสียงไม่มี หนูไม่สบาย อาจจะหายๆ เสียงขึ้นจมูก ขอโทษแฟนๆ ด้วยนะคะ อย่าพูดบ่อยจนเกินไปนะลูก คนฟังเขาติดตามหนูอยู่ เขาอาจจะเบื่อเราก็ได้ คนไม่ชมเราหน้าเวทีหรือในกลุ่มปิด ทุกคนอยากฟังเสียงเพราะๆ แต่แต่งตัวสวยๆ ของหนู ทุกคนในวงทั้งนั้นแหละลูก อย่าโกรธแม่นะลูก ถ้าแม่พูดผิดไป แม่อย่าโกรธเลยนะคะ ว่าซั่นพี่น้อง ทางด้านคอมเมนต์นี่คือยาวพี่น้อง ยาวมาก จนพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นได้ออกมาตอบกลับคอมเมนต์นี่แหละพี่น้อง คอมเมนต์ที่ยายสิทธิ์อ่านยาวๆ นี่นะคะ ทางด้านพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นออกมาตอบบอกว่า ผมชอบเม้นต์นี้ครับ ว่าซั่นพี่น้อง เห็นบ่ ความคิดบวกของบอสนกพงศกร คือเพิ่นเข้าใจพี่น้อง เข้าใจถึงความที่แบบว่าเฮาห่วงใย เฮาออกมาแบบเว้าในสิ่งที่เฮาคิดว่าเฮาหวังดีกับเด็กคนนั้นน่ะ บ่สปอย บอสนกพงศกรน่ะ เพิ่นสิเป็นคนบ่มักให้โอลูก เพิ่นมักอันไหนที่บอกว่าสมควรที่เห็นด้วยนั่นแหละพี่น้อง อันไหนที่แม่ๆ คิดว่ามันเป็นบ่มีประโยชน์กับลูกน่ะ เว้าออกมาเลยพี่น้อง แล้วเพิ่นสิแก้ไขของเพิ่นเองนะคะ เนี่ย คอมเมนต์ยาวๆ ที่ยายสิทธิ์อ่านมาเนี่ย เกือบ 2 นาทีเนี่ยพี่น้อง ทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นยังออกมาตอบกลับเลยเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า ผมชอบเม้นต์นี้ครับ ว่าซั่นพี่น้อง แล้วนะคะ ต่อมานะคะ ชอบเม้นต์นี้มาก ทุกคนที่รักอีหล่าเข้ามารักอีหล่าน้อย รักพ่อจ๋าเป็นพิเศษ ไม่รักไม่เตือนนะคะลูก ขอให้อ่านเม้นต์นี้แล้วปฏิบัติตาม เพราะคนนั้นคือคน นั่นคือผลดีต่ออาชีพของหนูนะคะลูก รักหนูสกุณาพร เชื่อฟังพ่อจ๋าย่านุนะคะ คนดีของแม่ๆ รักๆ นะคะ ว่าซั่นพี่น้อง คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือดีมาก เป็นความห่วงใยออกจากใจพี่น้องคะ ไม่เป็นไรครับ หนูเต็มที่แล้ว หลังจากนี้หนูต้องกินน้ำอุ่น น้ำธรรมดานะคะ อ๊ะอาย หนูจะได้หายไวๆ เสียงกลับมาเป็นเหมือนเดิม งดน้ำแข็งน้ำเย็นขนมเล 100% ไปเลยจ้า ว่าซั่นพี่น้อง รู้สึกว่าน้องจะใช้คำว่าขอโทษได้เปลืองมาก และก็บ่อยจนเกินไป ผู้ใหญ่คนที่อยู่ใกล้ชิดน้องก็ต้องบอกต้องสอนน้องด้วย ว่าเรื่องการกินของน้องกินทุกอย่างที่กินได้ทั้งๆ ที่ไม่สบาย ไม่ใช่จะเอาความปากหวานสอนน้องอย่างเดียว เห็นตามใจน้องเกินไปบางครั้งก็อย่าไปโทษแต่ควันสมก ถ้าเราดูแลตัวตนเองพักผ่อนให้เพียงพอ แต่อาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเราก็มี ลูกตั้งห้าคน ลูกตั้งห้าคน เราบอกเราสอนได้ทุกคน ดื้อแบบอ๊ะอายก็มีแต่เราสอนได้ เรื่องให้วีต้าช่วยซัพพอร์ตมันก็บ่อยจนเกินไป พักผ่อนเยอะๆ กินแต่อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ติดเล่นจนเกินไป ฝากด้วยค่ะ อีหล่าน้อย ถ้าทำได้มันก็ดีกับตนเองนะหนู สอนน้องนะคะ ไม่ดราม่า ว่าซั่นพี่น้อง ใช่ไหมลูก ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายังไงถ้าย่าบอกอื่น ย่าคงบอกหนูเหมือนเดิมว่า หนูเป็นหวัดมาร่วมเดือนแล้ว ตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกา ที่มีเพื่อนขึ้นช่วยร้อง จากเด็กน้อยเสียงใสๆ แจ๋วๆ แม่เขารักหนูมากนะคะ ถึงได้เตือน เพราะย่าก็อ่านคอมเมนต์คนอื่นเหมือนกัน หนูขอโทษแล้วก็ต้องแก้ไข อย่าโกรธ อย่าเคืองคนที่เขาเตือนหนู รักหนูนะ สกุณาพรคนเก่ง ห่วงใยนะ พี่น้อง นี่คือความห่วงใย อ่านบ่หมดดอกพี่น้อง สำหรับประเด็นนี้นะคะ เกี่ยวกับอีหล่าน้อยของเฮานั่นล่ะ ออกมาแสดงหน้าเวที เสียงบ่เต็มที่ เสียงไหล เสียงแห้งแน่ค่ะ แล้วทางแม่ๆ แฟนคลับ FC ก็โดยความรักความห่วงใยนะคะ จะมอบให้อีหล่านะคะ ทางด้านพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นก็เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์ พี่น้องบ่ต้องห่วง อันไหนที่พอจะแก้ไขนะคะ ทางด้านพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นก็คงสิพิจารณานะคะ ฝากไปถึงแม่ๆ แฟนคลับ FC คือบ่ต้องห่วงในจุดนี้นะคะ ค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ทางด้านยายสิทธิ์เองก็ฮักและห่วงใยน้องอ๊ะอาย สกุณาพรคือกัน สิ่งใดที่แม่ๆ แฟนคลับ FC ออกมาติติงหรือออกมาตักเตือนเกี่ยวกับ เรื่องการกินน้ำแข็งน้ำเย็น เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาว กะอีหล่ากะของพ่อจ๋าของแม่ๆ แฟนคลับ FC นะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากแม่ๆ ทุกสู่ผู้สู่คนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ